ไปโรงเรียนดีกว่า ชึบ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  ฉันย้ายไปอยู่ที่หอดีไหมนะ เพราะว่าฉันอยู่ที่บ้านแล้วเวลา รถโรงเรียนมา ฉันจะตื่น และฉันชอบตื่นสายด้วยไง เวลารถโรงเรียนมาฉันก็ไม่ ค่อยจะทัน ถ้าฉันย้ายไปอยู่ที่หอพักแล้วหอพักที่นั่นอะ อยู่ใกล้โรงเรียน โอ๊ยหยิบรองเท้าไม่ได้ อยู่ใกล้โรงเรียนนะ ฉันคงจะไม่ได้ไปสายทุกวันอย่างนี้หรอก นี่ เออ ฉันก็ แล้วฉันจะไปสาย ฉันเพิ่งไปโรงเรียนวันแรก และฉันก็ ปกติฉันเรียนที่บ้านเพราะว่าฉัน เป็นภูมิแพ้บ่อย แต่ตอนนี้ฉันเริ่มจะ จางหายแล้วแหละ ฉันก็เลยไปได้ พ่อคะ หนูไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอ้ย มาถึงโรงเรียนแล้ว ผู้ชายผม เทาคนนั้นหน้าคุ้นๆจัง หน้าเหมือนเซเรนเลย แต่ก็คงไม่ใช่หรอกมั้งเซเรนนะผมไม่ได้ยาวขนาดนี้ เออ ถึงโรงเรียนสักทีเหนื่อยมาก เออนี่ เธอเป็นเด็กใหม่หรือเปล่าอ่ะ เออ ใช่ใช่ฉันเป็นเด็กใหม่นะ ยินดีที่ได้รู้จักนะ ฉันชื่อว่า องุ่นนะ เออ สวัสดี ยินดีที่ได้รู้จัก เออ เธอเพิ่งย้ายมาวันแรกใช่ไหม เดี๋ยวฉัน พาเธอไปนู่นไปนี่เองนะ เธออยากไปไหน โอเค งั้นเรามาเป็นเพื่อนกันนะ ฉันไม่มีเพื่อนอยู่พอดีเลย โอเค โอเค ติงติงประกาศประกาศ ตอนนี้ได้เวลาเรียนแล้วค่ะ ขอให้นักเรียนทุกคนเข้าห้องเรียนค่ะ ติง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  ประกาศประกาศ ตอนนี้ได้เวลาเรียนแล้วค่ะ ขอให้นักเรียนทุกคนเข้าห้องเรียนค่ะ ตึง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 โอเค เออตอนนี้ก็ถึงเวลาเรียนแล้ว งั้นเดี๋ยวเราไปเรียนกันเถอะ เออ โอเค อ่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้ ก็เปิดเทอมมาวันแรกนะ ครูคือครูประจำชั้นของพวกเธอ แล้ว มีเด็กที่ย้ายมาในโรงเรียนของเรา คนหนึ่ง นะ ให้เด็กคนนั้นออกมา แนะนำตัวได้โคอี้ออกมา ค่ะ นี่นะเด็กใหม่ของเรา ของโรงเรียนเลยนะ เพราะว่า คนอื่นอาจจะไม่คุ้นหน้าตา เพราะว่าเขาไม่ได้เริ่มเรียนจากม.1 เขาย้ายมาตอนม.4 และพวกตอนนี้พวกเราอยู่ม.4 กันนะ อ่ะ แนะนำตัวเลยจ้ะ สวัสดี ฉันชื่อโคอี้นะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยล่ะ โอเค โคอี้ไปนั่งได้ ขอบคุณค่ะ น่าเบื่อจัง ปกติเลยที่บ้านอยู่สบายกว่าอีก เดี๋ยวครูไปสอนก่อนนะ ครูคณิตก็มาแล้ว ค่ะ เอ้ย อย่าถอนหายใจ นั่งดีๆ เอ้ย ค่ะค่ะ นี่เธอหิวเหรอ เมื่อเช้าเธอไม่ได้กินข้าวมาเหรอ กินค่ะ กินค่ะ เธอสงสัยอะไร เปล่าครับ ตอนเรียนจะไม่มีเสียงนะคะ หมดเวลาแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวครูลบกระดานก่อน ตอนนี้ก็ถึงเวลาพักพอดีเลย นักเรียนไปพักได้นะจ๊ะ หัวหน้าห้องบอก นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะคุณครู ขอบคุณครับคุณครู จ้ะ เดี๋ยวครูจะนั่งเฝ้ารอ ครูประจำชั้นของพวกเธอมานะ ค่ะ เอ้ย ตอนนี้ก็พักสักที เฮ้ย ตอนนี้ก็พักสักที ง่วงมาก เอ้ย นี่เธอง่วงอะไรอีกเนี่ย เมื่อคืนดูซีรีส์เยอะไปหน่อยนะ <laughs> เอ้ยเนาะ ดูซีรีส์อยู่ได้ไปไป เดี๋ยวเราไปเดินหาอะไรกินกันก่อนไหม ฉันไม่ค่อยหิวอ่ะ แล้วก็ง่วงด้วย ง่วงด้วย โอเค โอเค เดี๋ยวฉันไปซื้ออะไรมาให้กินละกัน เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันไปกับเธอก็ได้ โอเค ไป ไปหาอะไรกินกัน เออ โอเค วันนี้เซเลนมาโรงเรียนหล่อมากเลยอะแก โอ้ย แกนี่ก็ชอบพี่เขา เอ้ย ชอบเขาเนี่ยจะหลงเยอะเกินไปแล้วนะ เธอจะปลื้มหรือเธอจะชอบ ชอบเลยปลื้มไม่ไหวแล้ว เออเออเออไปหาอะไรกินกันฉันหิว อืมอืมอืม อืม ให้มาถึงแล้วมีเดิน last queue last queue ไม่ใช่เออช่างมันเถอะ โอ้ย โหย วันนี้มีสปาเกตตี้อีกแล้ว น่าเบื่อมาก โอ้ย โอ้โห เบื่ออีกแล้วเหรอจ๊ะ โอ้โหสปาเกตตี้เนี่ยฉันชอบมาก ฉันไม่มีเบื่อหรอก เธอก็กินมักกะโรนีบ้างสิดู มักกะโรนีก็มี อันนี้ก็มี อันนี้ก็มี เธอก็เลือกกินเอาสิ เฮ้ย ก็ได้ วันนี้ฉันกินมักกะโรนีดีกว่า เบื่อแล้ว เออให้ป้าตักให้ไหมจ๊ะ เออ ไม่ต้องค่ะ โอเคจ้า โอ้ยป้ากลับเข้าที่ไม่ได้เลยเพราะหนูคนเดียวเลย เอาแล้วป้าจะออกมาทำไมล่ะคะ นี่ยอมป้าเหรอใช่ค่ะ เออเลิศป้า อืมเอ้ยตักก่อน เอาซอสอะไรดี ซอสนี้ละกัน เอาฉันตักผิดซอส ไม่เป็นไรหรอก ฝืนๆกินไปแล้วกัน โอ้ยนี่มาเร็วๆสิฉันรอนานแล้วนะ อืมอืมอืมเดี๋ยววันนี้ฉันจะกินเป็นมักกะโรนีแบบแกละกัน ซอสมะเขือเทศอ่ะไป นั่งไหนดีล่ะ นี่ละกัน ไปมาถึงแล้ว แต่วันนี้ฉันไม่อยากกินเลย อาหารที่นี่อะฉันไม่ชอบสปาเกตตี้มักกะโรนีแล้วก็ไอตรงกลางอะ อ้าว ถ้าเธอไม่ชอบแล้วเธอจะกินอะไรล่ะ งั้นเรากดสั่งตู้ไปก่อนละกันเผื่อมีอะไรที่แกชอบ เอาเป็นเลย แล้วก็อัน นี่ ได้แล้ว จะอิ่มไหมนะ อิ่มแน่นอนแหละ คนอย่างฉันกินอะไรก็อิ่ม จ้าจ้า เป็นสปาเกตตี้ละกัน กินให้อิ่มนะ ถ้าไม่อิ่มอย่ามาแบบว่า อย่ามาตักละกัน ทำไมตักไม่ได้ ก็เธอกินอันนั้นไปแล้วนี่ เฮ้ย สปาเกตตี้อีกแล้ว น่าเบื่อจริงๆ จะกินไหม ฉันจะได้ไปตักให้ กินก็ได้ ขออนุญาตจ้า เอาเป็นสปาเกตตี้เนาะ ซอสผักก็น่าสนใจนะ ฉันยังไม่เคยกินเลย แกจะกินเหรอ ไม่เอาดีกว่า เป็นซอสนี้ โอเค ไปแล้ว เดี๋ยวไปนั่งไหนดีอะ เออ ไม่รู้ ไปนั่งนี่ละกัน โอเค สปาเกตตี้ซอสที่เธอเลือกมาสีเหมือนผมฉันเลย <laughs> เอามา ฉันรีบเนี่ย โอ้ ป้าผมกินตรงนี้เลย โอเคจ้า เออ ฉันเอาอันนี้ดีกว่า โอเค กินเสร็จแล้วปะ ไปซ้อมบาสกัน ไปเล่นบาส ไม่ใช่ซ้อม อร่อยมากอะแก อิ่มเลย โห คนในโรงเรียนฉันกินจนเบื่อกันหมดแล้ว มีบ่อยขนาดนั้นเลยเหรอ อือหือ ฉันก็คงจะกินจนเบื่อหมดพวกเธอแล้วแหละ <laughs> รีบกินเถอะ จะได้ไปดู เซเลน และก็ ปลา ไม่ใช่ปลาสิ กล้าเล่นบาส หล่อมากๆ เลยเวลาพวกเขาเล่นบาสอะ จ้าจ้าจ้า โอ้ย ตื่นเต้นจัง จะได้ไปดูพวกเขาเล่นบาสแล้ว จบไปแล้วนะคะ ตอนที่ 1 ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะ